เคยไหมครับที่รู้สึกอยากนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลย ความขี้เกียจเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอครับ แต่ในทางธรรมะสอนว่า ความขี้เกียจก็เหมือนกับก้อนหิน ที่ถ่วงให้เราจมลง ถ้าเราไม่ยอมลุกขึ้นมาทำอะไรเลย เราก็จะจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆตลอดไป วิธีจัดการกับความขี้เกียจคือการเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก่อน ลองเริ่มจากการเก็บที่นอน หรือล้างจานเพียงแค่ใบเดียว เมื่อเราเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง และเมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ จนสำเร็จ เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น ที่จะทำสิ่งใหญ่ ๆ ต่อไป ความขี้เกียจจะหายไปเมื่อเรามีวินัยในตัวเองครับ และเมื่อเรามีวินัย เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องทางธรรมนำใจด้วยนะครับ ถ้าอยากฟังเนื้อหาเต็มๆ ไปที่ช่อง YouTube ของเราได้เลยครับ